คุณแดงปลาแต้ม 2029 มาเล่นกันครับ มาขึ้นเลย คนขึ้น คนขึ้น เม็ดขึ้นครับ ม้าเทียมเว้ยม้าเทียมสลับด้วย มีมาสลับคุณหนีไปทางด้านนั้นใช่ไหม ดันครับดันครับเรายังไม่กล้าจะเดินม้าเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเขาจะเดินไง อ่ะกระเถิบนิดนึงดีกว่าจอหน้าคุณหน่อย ไปครับม้า เป็นม้าโยงขวาแล้วกันนะครับ ทิมเลยแล้วกัน นี่ตามแผนเลยเว้ย ถ้าเราจิ้มขึ้นไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่ะสักหน่อยแล้วกันอ่ะลองแยง ครับดูว่าเขาจะเอาตัวนั้นกินนะครับกินเข้าไปครับ เขาจะต้องดันลงมาตรงๆเชื่อผมไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวสิดันสิ คงไม่กล้าเปิดกินหรอกนะ ใช่ไหม เข้าสู้จอด จริงอะพี่ ถ้าอย่างนั้นเราก็ปล่อยให้มันเป็นประเด็นแล้วกันนะครับ ดีไหมวะไม่ดีวะกินไปเลยดีกว่า กินไปเลยครับ เพราะว่าเรามีน้องเม็ดเต็มกระทุ้งอยู่แล้วเนี่ยเม็ดกระทุ้งกระทุ้งมากเลยเนี่ยกระทุ้ง กระทุ้งเข้าไปกินมาเอาไม่กินครับ เชื่อมเม็ดครับผม โคนขึ้นครับ คูณขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะมวนมานะท่านผู้ชมเผื่อเขาเอาเม็ดมาต่อนะครับ มวนมาครับผม นี่เอาเลยแล้วกัน ผมทิ่มดันตรงนี้เลยดีกว่า การเชื้อเชิญให้เขาทิ่มลงมานะครับ โอเคผมทิ่มตรงนี้ปิดไปเลยแล้วกันเอาไงเอาไงกล้ามปูแล้ว กินนะครับ อ่ะกินครับผม กินครับผม กินม้าดีกว่า แน่ถอยไปไปครับม้าโดด เดี๋ยวผมกินม้าเขาไปเลยนะท่านผู้ชม จะได้เอาม้าอีกตัวหนึ่งอุดนะครับ ซ้อนแม่งเลยดีกว่านี่ซ้อนเลย คือไม่หนีกินแน่นอนอ่ะกินแน่ๆเอาเดี๋ยว มาไงมาหนีไปซะ หนีไปเลยน้องม้าไม่หนีกินแม่งเลยนี่กินแม่งเลย กินจริงด้วยอ่ะ ดูว่าตัวอะไรกินครับเดี๋ยวดูว่าเขาอะไรเอาเรือกินว่ะกินแม่งเลยเอาเรือกินใช่ไหม บังคับให้เขาต้องเอาเบี้ยกินนะครับ ดูเดี๋ยวว่าตัวไหนกินเพราะว่าเราได้เปรียบฝั่งด้านขวามือไงท่านผู้ชม ตัวนั้นกินไปครับ โดดม้าเลย ดันขึ้นไป เดี๋ยวเตรียมหงายแล้ว เขาดันมาตัวนั้น ผมทำให้โคนเขากังวลหน่อยดีกว่า ทำให้โคนเขากังวลนิดหนึ่ง ไงดีแยงแม่งเลยดีไหม เอาเม็ดแยง ยังแล้วกันนะครับ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ดันตัวนั้นใช่ไหม ถ้าแยงเนี่ยเขากินเรากินกินไม่ทัน ไม่ได้ อ่ะผมโดดขึ้นไปแล้วกันนะครับ ขึ้นไปเลยครับผม เขาไม่กล้ากินหรอก รู้ว่าเขาไม่กล้ากินผมดันตัวนี้ไปเลย เฮ้ยหรือว่าไงดี เริ่มใจไม่ดีแล้ว มันเสี่ยงมากไปนิดนึง เพราะว่าเรือเขามันมาทันไงครับ อ่ะกระเถิบคุณได้ดีกว่า หลอกล่อนิดนึงเฮ้ยแม่งกินว่ะ แม่งกินเว้ย อ่ะกินเลยดีไหม เรากินโคนเขาได้เนี่ย ผมรอจังหวะนี้มานานแล้วเนี่ย อ่ะกินลูกเข้าไปครับ เฮ้ยเรือไปตัวนู้นเสร็จโจร โคนตัวนี้พี่ขอแล้วกัน เดี๋ยวต่อเรือทิ้งไปเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะต่อเรือทิ้งไปเลยเดี๋ยวเขาจะต้องเอาเรือมากดม้าผม ไปครับ เดี๋ยวเขาจะต้องพยายามม้วนม้ามากดม้าผม นู้นตัวนั้นนะ ต่อเรือไปเลยครับผม ไปครับกระเถิบครับ บีบบังคับครับบีบบังคับบีบบังคับครับ ตัวนู้นใช่ไหม กิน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  ไงดีวะ ถ้าผมดันมาเนี่ยเขาจะต้องโดดเอามาลุกผมก่อน ถ้าเราถอยเรือเนี่ยเขาจะต้องเอาเรือเนี่ยมาลุกใส่ผมแน่นอนนะครับ ผมกินไปเลยดีกว่าท่านผู้ชมกินไปเลยครับ นะเพราะว่าเขาเป็นเบี้ยผูกไงเบี้ยเขาลงมาแทะเบี้ยผมไม่ได้ แต่ผมจะขึ้นไปแทะเบี้ยเขาแล้วไปจะไปเตรียมแทะเบี้ย <laughs> เตรียมกินครับเตรียมกิน แย่วะไม่ทันเว้ย เขาแยงเราก่อนวะ โถเว้ย มวนมาไม่ทัน เราต้องเก็บโคนเอาไว้นะครับดันขึ้นไป เพื่อให้โคนมีทางหนี ไปลงมากินเบี้ย ไปครับผูกไว้ มาหรือไปครับ ต่อเลยเว้ยกินดีครับ ทำไงเอาม้ากินพี่กระทุ้งเลยนะเอาโคนลุกเข้าไปครับ ดันขึ้นไป กินเบี้ยครับกินเบี้ย กินครับผม นี่ลุกเข้าไปครับ ไปครับม้าโดดเลย คือถ้าเขาถอนม้าเนี่ยผมฟันเบี้ยแน่นอนนะท่านผู้ชม เขาโดดมาไม่ได้นะครับเขาต้องเดินขุนหรือไม่ก็ต้องเดินเบี้ย เดินเบี้ยนะครับไปครับโดดม้าไม่ได้นี่หว่า งั้นไปเราก็ม้วนตามครับ จะต้องเอาขุนไปผูกเบี้ยตัวล่างเอาไว้ เดี๋ยวรอจังหวะเขาเผลอ <laughs> มาโดดเว้ยให้กินเบี้ยนี่หว่า อ่ะกินดีครับ นั่นแน่จะมากินม้าเราเว้ย <laughs> ดันขึ้นไปครับ ไปครับผม ทำอะไรหรือ มาเขาลงมาลุกเราไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผม โดดม้ามาตานี้แล้วกัน โอ้กินเลยเว้ยกินดีครับ กินครับผม ไปครับ ไปสร้างกองกำลังไว้ก่อน ลุกเข้าไปครับ ไปครับ เรามีโคนเรามีเบี้ย ถ้ากินเนี่ยน่าจะ ไม่ได้ว่ะ ขุนแล้วก็ขยับไม่ได้ เขาน่าจะติด มา ไม่ได้เว้ย ตัวเดียวก็ไม่ได้อะเถิบหนีไป กินครับ วัดใจครับวัดใจ กินตัวนั้นมันกินลุกอีกโอ้ยกินลุกอีกเว้ย โอ้ยเซ็งเว้ยเซ็ง เหมือครับอีกรอบไหม